สบายดียามมื้อเช้าครับนี่ เวียกงานเพิ่นยามมื้อเช้าก็เกียไก่เร็วเรียนมาก็เกียไก่ เกียไก่ก็ ดามดามดามมึง ไก่ก็พอได้กินไข่อยู่เด้พี่น้อง100กว่าอยู่เด้100กว่าหน่วยอยู่อย่างนี้เพิ่นนับไว้นี่ เวียกต้นกล้าตื่นเช้าขึ้นมาก็จั่งซี้ล่ะครับ เกลือข้าวไก่
เออ
กำลังเป็นสาวพี่น้องกำลังเป็นบ่าว รุ่นนี้ ไก่ซื้อนำน้า ซื้อนำน้าสาวมา10 โต10 โต500แต่ซ้ำกำปั้น ซ้ำไก่ซุ่ม ซ้ำไก่สุดนี่สุดนี่ก็ใหญ่ไว้คักลูก ของตัว เพิ่งออกกับ ปงเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มีพี่น้องนี่ นี่ เอ้ยลูกไก่พันธุ์ลูกไก่ขาวตัวนี้
ไก่แม่ฝากไก่แม่
ไก่แม่ฟักไก่แม่
ไก่แม่ลูกอ่อน เอ๊ะ
ปกติไก่ หลายๆเลยพี่น้อง
ด้านนี้ไหมด้าน
เป็น ช่วงมัน มีแนวอยากได้กินก็ ต้มกินแหน่ กำลังฟักอยู่ก็มีพี่น้อง
เก็บด้านนี้ไหม
3 โตฟัก ไฟก็บ่ติดไฟโซลาร์เซลล์ให้เพิ่น
พ่อเขาไม่ลงฝักจะบอก
หืม
จะลง
บ่
ไป พอไก่ตัวนี้ได้ฝักก่อนนี่
ฟักอยู่วะ
ฝัก
เนาะ อย่าจับมัน ปล่อยมันกิน
ไม่ ว่าเจี๊ยบเลย
หืม
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
เสือก็มากวนไก่ไปเสือมา ไปเสือเสือเสือ
ต่ำจริง
เออเสือดำดำไปดำดำ บรรยากาศ เย็นพี่น้องยามมื้อเช้า
นี่เราดำดูทุกคน เอ๊ะ
บ่ค่อยฮุงทำสปอตไลท์เขาเลยนี่ไปซื้อสปอตไลท์เที่ยวหน้าสปอตไลท์แบบฮุงเลยพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยฮุง ซื้อ600กว่าบาทมาเด้นี่
ดำนี้เด้อ
นึกว่าสิฮุงซ้ำคือสปอตไลท์บ่ฮุงครับพี่น้อง เดือนแจ้งแกงพี่น้องเมื่อคืนนี่ มันก็
กดไลค์กดไลค์ให้หลายแน่ ให้เงินคือเขาแน่
บ่ได้จักเทื่อ อยู่ฮอด 70 เหรียญหนึ่ง บ่ทันได้ถึง 100 จักเทื่อพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ก็งามๆ พี่น้อง เสียวตั้งแบบงามๆ ข้างน้ำร้อนไว้ กินกาแฟอยู่ แดดออกไวคัก แล้วอากาศยังเย็นอยู่พี่น้อง กำลังฮ้อนพี่น้อง กำลังเดือด แถวนี้เป็นป่าไปเลยพี่น้อง เป็นป่าแบบกว้างด้วย แถวนี้หม่องผมอยู่ก็เป็นป่าเลยนี่ นี่เป็นป่าจั่งซี้เลย ป่าเห็ด ป่าหยัง ผมก็มาเบิกเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ แปนเอิดเติดดินของผม เป็นป่า มีไผสิมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรอพี่น้อง แต่ขนาดมาซื้อเขาเจ้าว่าซื้อไปหยัง นาหินแห่เพิ่นว่า บ่มีคนอยากได้ นี่ผมซื้อเมียผมอยู่บ้าน เอารถแมคโครมาลงเบิดเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลย จ้างมันปานกันแท้เฮ็ดนา จ้างอ้ายเพิ่นครับ โอเคครับ